เรื่องราวของกวนอูเพื่อนๆคงจะผ่านตามมาบ้างนะฮะไม่ว่าจะทั้งซีรีส์หนังหรือว่าล่าสุดเนี่ยก็ในเกมสามก๊กไร้พ่ายเป็นเกมมือถือของค่าย Electronic Extreme ก็มีกวนอูเป็นตัวละครสุ่มเหมือนกันนะฮะการที่คนจีนยกให้กวนอูเป็นเทพเนี่ยทำให้กวนอูรู้จักในวงกว้างมากขึ้นอย่างไม่ต้องสงสัยจริงไหมครับโดยกวนอูในสำเนียงจีนกลางเป็นคนแซ่กวนชื่อหวีจึงอ่านว่ากวนหวีที่แปลว่าขนนกหรือว่าปีกนกโดยชื่อรองคือฉางเชิงแปลว่าอายุยืนภายหลังเขาได้ฆ่าคนชั่วเพื่อคุณธรรมจึงหนีคดีฆ่าคนตายและเปลี่ยนชื่อรองเป็นหยุนฉางที่มีความหมายว่าเมฆที่สูงใหญ่เป็นความหมายมงคลในสายตาคนจีนเพราะว่าเมฆเกี่ยวข้องกับฟ้าจะเห็นว่าทั้งชื่อแท้และก็ชื่อรองล้วนแต่มีความหมายมงคลทั้งสิ้นทางนี้สามก๊กที่เรารู้จักเนี่ยจะเป็นฉบับนิยายจึงมีการเสริมเติมแต่งเพื่อความสนุกบันเทิงโดยในช่วงคริสตศตวรรษที่ 14 หลอกว้านจงเป็นผู้แต่งสามก๊กโดยรวบรวมจากเรื่องเล่าต่างๆตามคติชาวบ้านมาเรียบเรียงใหม่ให้เป็นเรื่องเป็นราวทำให้ภาพลักษณ์ของกวนอูกลายเป็นวีรบุรุษในอุดมคติของชาวจีนจากเดิมกวนอูใช้ดาบแบบนักรบโบราณก็ไปแต่งเสริมว่ากวนอูใช้เงามังกรเขียวเสี้ยวจันทร์ที่หนัก 82 ชั่งซึ่งนิยมใช้ในบทงิ้วกลายเป็นภาพลักษณ์สุดเท่ของเขาและยังแต่งเติมเหตุการณ์ที่ไม่มีอยู่จริงในพงศาวดารไม่ว่าจะทั้งพิธีสาบานเป็นพี่น้องในสวนท้อกวนอูสังหารหัวหยงสามพี่น้องสู้กับลิโป้แบบตึงๆฝ่าห้าด่านสังหารหกขุนพลโจโฉไหนจะตอนที่กวนอูไว้ชีวิตโจโฉในศึกผาแดงแถมยังแต่งว่าตอนที่กวนอูถูกซุนกวนประหารชีวิตผีกวนอูได้เข้าสิงและหักคอลิบองตายด้วยอายุ 42 ปีแถมยังไปเข้าฝันเล่าปี่ให้แก้แค้นพร้อมกับสร้างศาลอุทิศส่วนกุศลให้ด้วยและยังมีอภินิหารเกี่ยวกับกวนอูอีกมากมายที่แต่งเติมเข้าไปนะฮะโดยเรื่องที่แต่งเข้ามาเนี่ยก็เน้นย้ำถึงความซื่อสัตย์ภักดีต่อนายก็คือเล่าปี่อย่างมากแม้ว่ากวนอูจะโดนโจโฉจับไปก็ไม่คิดจะแปรพักถึงแม้โจโฉจะซื้อใจด้วยการทูลขอพระราชทานยศจากพระเจ้าเฮียนเต้แต่งตั้งให้กวนอูเป็นฮั่นโชถิงโหจากความชอบในสงครามที่สังหารงานเหลียงและบุญทิวได้รวมถึงมอบเสื้อผ้าชั้นดีให้กวนอูก็รักษาน้ำใจด้วยการรับเสื้อมาสวมและก็เอาเสื้อใหม่มาทับตัวเดิมทำให้โจโฉเนี่ยยกย่องกวนอูเป็นอย่างมากยิ่งเป็นการเน้นย้ำหลักจงอี้ที่แปลว่าความซื่อสัตย์และจงรักภักดีอันเป็นคุณธรรมหลักของปรัชญาขงจื้อทั้งนี้ทั้งนั้นในฉบับพงศาวดารกวนอูน่าจะมีชีวิตอยู่ระหว่างช่วงคริสตศักราช 161 ถึง 220 นะฮะ